สวัสดีครับน้องๆชั้นป สี่ เรามาถึงแบบฝึกหัดที่ เจ็ดจุดหนึ่งหก หน้า สามสิบแปด นะครับ เป็นคำถามข้อที่สองนะครับ โจทย์คำถามยังคงเป็นเรื่องเกี่ยวกับทศนิยมนะครับ ข้อสองบอกว่าให้ทำการตอบคำถามโดยใช้ข้อมูลที่กำหนดนะครับ ข้อมูลที่กำหนดก็คือเขากำหนดไว้ข้างล่างนี้ครับ ที่เป็นตารางตรงนี้นะครับ โดยเป็นการแสดงปริมาณของสินค้าที่บริษัทแห่งหนึ่งส่งออกไปขายต่างประเทศในครึ่งปีแรก หมายถึงว่าในช่วงครึ่งปีแรกมีบริษัทบริษัทหนึ่งนะครับ เขาส่งออกสินค้าทั้งหมด สี่ อย่างนะครับ มีข้าวสารมันสำปะหลัง น้ำตาลทรายถั่วลิสงนะครับ แล้วก็มีปริมาณที่เขาทำการส่งออกเป็นตัวเลขนะครับ ที่ระบุเอาไว้ที่อยู่ในตารางตัวนี้นะครับ อย่างข้าวสารก็คือส่งออกไปเท่ากับ สี่สิบเอ็ดจุดแปดสองห้า หน่วยเป็นตันนะครับ ถั่วลิสงส่งไปที่ สี่จุดเจ็ดแปดสาม ตันเนาะ เราจะใช้ตารางนี้นะครับ เราเรียกว่าเป็นตารางข้อมูลนะครับ ที่เขากำหนดมาเอาไปใช้ในการตอบคำถามนะครับ หก ข้อข้างล่างนะครับ เรามาเริ่มดูกันเลยนะครับ ว่าเขาถามอะไรกับเราบ้างนะครับ คำถามข้อแรกบอกว่าบริษัทส่งออกสินค้าใดมากที่สุด เราก็ต้องดูตารางข้อมูลตะกี้ครับนะครับ สินค้ามีทั้งหมดอยู่ สี่ ประเภทนะครับ ข้าวสารมันสำปะหลังน้ำตาลทรายถั่วลิสง บริษัทส่งออกสินค้าใดมากที่สุด อันนี้คือดูถูกต้องนะ เขาส่งออกนะครับ เป็นตารางส่งออกโอเค เพราะฉะนั้นเราจะใช้ตารางนี้นะครับ เพิ่งเป็นตารางส่งออกในการตอบคำถามของการส่งออกนะครับ เช็คให้ถูกต้องว่าสิ่งที่เขาให้มาคือเรื่องที่เขาถามหรือเปล่านะ จากนั้นดูอะไรมากที่สุดครับ อันนี้ สี่สิบเอ็ดจุดแปดสองห้า ยี่สิบเจ็ดจุดหกห้า ยี่สิบหกจุดเก้า สี่จุดเจ็ดแปดสาม นะครับ เราดูข้างหน้าจุดก่อนก็ได้ครับ หน้าจุดทศนิยม ไม่ซ้ำกันเลยเนาะ ฉะนั้นเราก็สามารถที่จะใช้ตัวเลขที่มากที่สุดในการบอกได้ทันทีเลยครับ ว่าอะไรมากที่สุดครับ เห็นชัดเจนนะครับ สิ่งที่มากที่สุดก็คือ สี่สิบเอ็ด ก็คือข้าวสาร ฉะนั้นเราตอบคำถามได้แล้วครับ นะครับ ข้อที่หนึ่งคือข้าวสาร ไม่ยากเนาะ ดูตัวเลขที่เยอะที่สุดครับ พิจารณาจากจำนวนนับที่อยู่ข้างหน้าก่อนนะครับ เขาตั้งจุดมาไม่ตรงกันเห็นไหม ทำให้อาจจะดูลำบากนิดนึงนะครับ อันนี้ไม่ใช่ สี่หมื่นหนึ่ง นะ อันนี้แค่ สี่สิบเอ็ด นะครับ แต่จริงๆ แต่ยังไงซะมันก็ยังเยอะที่สุดเนาะ อ่า สี่สิบเอ็ด นี่แค่ ยี่สิบเจ็ด นี่แค่ ยี่สิบหก นี่แค่ สี่ ดูแค่หลักก่อนจุดทศนิยมก็พอนะครับ ถ้าเลขข้างหน้าจุดทศนิยมเท่ากัน แล้วเราค่อยไปพิจารณาข้างหลังจุดทศนิยมนะครับ ตอนนี้ข้างหน้าไม่ไม่เท่ากันเลย ฉะนั้นดูแค่ข้างหน้าแค่นี้ก็ได้คำตอบแล้วครับ คือข้าวสารนะ ข้อที่สอง บริษัทส่งออกสินค้าใดน้อยที่สุด ก็ดูจากข้างหน้าได้เหมือนกันครับ มันไม่มีอะไรตัวเลขที่ซ้ำกันอยู่แล้วข้างหน้านะครับ ดูแค่แค่นี้ การเรียนทศนิยมไม่ได้หมายความว่าทุกครั้งเราจะเอาทศนิยมไปทำการพิจารณาเพื่อตอบคำถามทั้งหมดนะครับ ถ้าน้องเข้าใจเรื่องของทศนิยมก็คือน้องก็จะรู้ว่าทศนิยมมันประกอบด้วยจำนวนนับที่อยู่ข้างหน้า แล้วก็หลักทศนิยมที่อยู่ข้างหลังนะครับ ฉะนั้นในเรื่องของการเปรียบเทียบเราเอาจำนวนนับที่อยู่ข้างหน้ามาเทียบกันก่อนนะ ถ้ามันเทียบกันแล้วเรารู้ค่าได้แล้วว่าอันใดมากกว่ากัน เราตอบได้เลยไม่ต้องไปใช้ทศนิยมที่อยู่ข้างหลังพิจารณา ฉะนั้นน้อยที่สุดคือเลขสี่ครับ นี่คือสี่ ตัวอื่น ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด สี่สิบเอ็ด ฉะนั้นสองจะตอบ ถั่วลิสงครับ สองข้อเสร็จไปแล้วนะครับ ข้อสามบริษัทส่งออกถั่วลิสงและมันสำปะหลังทั้งหมดเท่าไหร่ คำถามคือบริษัทส่งออกถั่วลิสงครับ สี่จุดเจ็ดแปดสาม และมันสำปะหลัง มันสำปะหลัง ยี่สิบเจ็ดจุดหกห้า เพราะฉะนั้นคำถามอันนี้ก็คือ การส่งออกมันสำปะหลังและถั่วลิสงรวมกันเป็นทั้งหมดเท่าไหร่นั่นเองนะครับ เราจะต้องตอบเป็นหนึ่งค่า น้องจะตอบเป็นสองอันก็ได้ครับ มันสำปะหลัง ยี่สิบเจ็ดจุดหกห้า นะครับ ถั่วลิสง สี่จุดแปดสาม แต่น้องจะต้องเอามารวมกันแล้วก็ตอบด้วย เพราะเขาถามว่าทั้งหมด นะครับ ฉะนั้นคำตอบมันจะเป็นผลบวกของมันสำปะหลังและถั่วลิสงซึ่งเท่ากับ สามสิบสองจุดสี่สามสาม มายังไง อย่าลืมนะครับว่ามันเป็นเรื่องของการบวกถูกต้องไหม ฉะนั้น มันสำปะหลังอ่ะถั่วลิสงก่อนถั่วลิสง ถั่วลิสงนะครับถั่วลิสง สี่จุด เจ็ดแปดสาม นะครับ และมันสำปะหลังเท่าไหร่ครับ ยี่สิบเจ็ดจุดหกห้า ตั้งจุดให้ตรงกันนะ ยี่สิบเจ็ดจุดหกห้า รวมคือการบวกนะครับ ไม่มีทศนิยมหลักนี้ใส่ศูนย์เข้าไปใช่ไหม เรา บวกกัน สามบวกศูนย์ได้ สาม แปดบวกห้าได้ สิบสาม เจ็ดบวกหกได้ สิบสาม นะครับ ทดหนึ่งเป็น สิบสี่ นะครับ ทดไปข้างหน้าเลย ใส่จุดลงมานะครับ เจ็ดบวกสี่ได้ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ สอง ดึงลงมาก่อน มีทดด้วยนะครับ ก็จะต้องดึงมาเป็น สาม เห็นไหม ได้ สามสิบสองจุดสี่สามสาม ตรงกัน ก็คือการบวก มันสำปะหลังนะครับ กับถั่วลิสงนั่นเองครับ ตัวเลขสองตัวนี้นะครับ เอาไปบวกได้เลยนะครับ นี่ แล้วก็อันนี้ นะครับ เครื่องหมายบวกก็คือการบอกจากโจทย์ที่บอกว่าทั้งหมด นะครับ ก็เอามารวมกัน เราจะได้คำตอบของข้อที่สามออกมาแล้ว นะ ไม่ยากเลยเนาะ ไปข้อที่สี่กันเลย บริษัทส่งออกข้าวสารมากกว่าน้อยหรือน้อยกว่าน้ำตาลทรายเท่าไหร่ เป็นการเปรียบเทียบนะครับ ตารางเป็นข้อมูลทศนิยม ฉะนั้นเราจะต้องเปรียบเทียบ ตัวเลขของ การส่งออกข้าวสารและการส่งออกน้ำตาลทรายว่าอะไรมากกว่าหรือน้อยกว่ากัน และมากกว่ากันเท่าไหร่ ถามสองอย่างนะ อะไรมากกว่ากัน อะไรมากกว่าหรือน้อยกว่านะครับ อันนี้เป็นอะไรนะครับ และเท่าใดนะครับ สองคำถาม พิจารณาจากตารางอะไรครับ ข้าวสารครับ ข้าวสารอยู่ตรงนี้ ตัวเลขอยู่ตรงนี้ ต่อมาน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายอยู่ตรงนี้ นะครับ ตัวเลขเท่านี้ อะไรมากกว่ากันครับ ข้าวสารกับน้ำตาลทราย ฉะนั้นข้าวสาร สี่สิบเอ็ด น้ำตาลทราย ยี่สิบหก จริงๆมันคือ สี่สิบเอ็ดจุดแปดสองห้า นะ กับ ยี่สิบหกจุดเก้า แต่เราเปรียบเทียบเราเอาจำนวนนับมาเทียบกันก่อนได้เลยใช่ไหม อ่ามันไม่ได้เท่ากันอยู่แล้วก็นับข้าวสารเนี่ยมากกว่าแน่นอน ถูกต้องไหม อันนี้มากกว่าข้าวสารมากกว่านะครับ แล้วคำถามที่สอง บอกว่าเท่าใดด้วย ฉะนั้นคืออะไรครับ ต้องหาว่ามัน มากกว่าหรือน้อยกว่าเท่าใดก็คือผลต่างของสองอย่าง ผลต่างคือเรื่องของการลบครับ ฉะนั้นเราเอาข้าวสารมาครับ ข้าวสารมา สี่สิบเอ็ดจุดแปดสองห้า มาตั้งแล้วลบด้วยครับ น้ำตาลทราย คือ ยี่สิบหกจุดเก้า อันนี้ใส่ศูนย์ศูนย์นะโอเค เราเติมศูนย์ให้หลักทศนิยมตรงกัน ห้าลบศูนย์เหลือห้าเหมือนเดิมครับ สองลบศูนย์ก็เหลือสองเหมือนเดิม แปดลบเก้าไม่ได้นะครับ ไปยืมหนึ่งมานะครับ เป็นสิบแปด สิบแปดลบเก้าเหลือเก้านะครับ ถูกต้องไหมคิดทันนะ ศูนย์ลบหกไม่ได้ ศูนย์ไปยืมสี่มานะครับ เป็นสิบ สี่เหลือ สาม สิบลบหกเหลือสี่ สามลบสองเหลือหนึ่ง นะครับ ได้คำตอบละ ข้าวสารมากกว่าน้ำตาลทรายนะครับ บริษัทส่งออกข้าวสารมากกว่าน้ำตาลทราย สิบสี่จุดเก้าสองห้า หน่วยเป็นตัน นะครับ บอก ตัวเลขเข้าไปแล้วต้องบอกด้วยว่าตัวเลขเป็นอะไรนะครับ เป็นน้ำหนักที่ส่งออกไปนะครับ เป็นปริมาณนะครับ เป็นน้ำหนัก สิบสี่จุดเก้าสองห้า เห็นไหม เรียบร้อยครับ ข้อสี่ ข้อห้า บริษัทส่งออกน้ำตาลทรายมากกว่าหรือน้อยกว่ามันสำปะหลัง ทีนี้น้ำตาลทรายอยู่นี่ครับ น้ำตาลทรายกับมันสำปะหลังครับ อะไรมากกว่ากันครับ นะครับมันสำปะหลังยี่สิบเจ็ดนะอันนี้ยี่สิบหกฉะนั้นมันสำปะหลังก็มากกว่านะครับแต่เขาถามว่าน้ำตาลทรายมาก่อนฉะนั้นน้ำตาลทรายจะน้อยกว่ามันสำปะหลังถูกต้องไหมถ้าเขาขึ้นโจทย์โจทย์มาบอกว่าน้ำตาลทรายอยู่ข้างหน้ามันสำปะหลังอยู่ข้างหลังเราต้องบอกว่าน้ำตาลทรายมากหรือน้อยน้ำตาลทรายมันน้อยกว่ามันสำปะหลังเนาะเพราะมันสำปะหลังมากกว่าน้ำตาลทรายน้ำตาลทรายน้อยกว่ามันสำปะหลังมันสำปะหลังทีนี้เท่าใดด้วยครับมีคำถามที่สองนั้นเราต้องมาตั้งครับเอายี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดจุดหกสองห้าตั้งนะครับแล้วก็ลบด้วยตัวเลขที่น้อยกว่าก็คือ ยี่สิบหกจุดเก้า ยี่สิบเจ็ดจุดหกห้า ตั้งลบด้วย ยี่สิบหกจุดเก้า โอเคนะครับใส่ศูนย์ไปอีกตัวหนึ่งนะนี่แค่เก้าตัวยมหลักเดียวแต่เราทำให้มันเป็นสองตำแหน่งนะครับเหลือห้าทันนะห้าลบศูนย์เหลือห้านะครับหกลบเก้าไม่ได้หกไปยืมเจ็ดมาเป็นสิบหกนะครับสิบหกลบเก้าเหลือเท่าไหร่ครับสิบหกลบเก้า หก เจ็ด แปด เก้าก็จะเหลือเจ็ดเนาะลบทันนะนับไปก็ได้ครับเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดอ่ะสิบหกครับอ่ะได้เจ็ดโอเคหกลบหกเหลือศูนย์ สองลบสองเหลือศูนย์ฉะนั้นนี่คือคำตอบนะครับก็จะเป็นบริษัทส่งออกน้ำตาลทรายน้อยกว่าเห็นไหมน้อยกว่ามันสำปะหลังเพราะเราเทียบมาแล้วนะมันสำปะหลังมากกว่าน้ำตาลทรายก็ต้องน้อยกว่านะครับน้ำตาลทรายน้อยกว่ามันสำปะหลังอยู่เราคำนวณมาได้ ศูนย์ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับใส่แค่ศูนย์อย่างเดียวนะศูนย์ตัวเดียวแล้วก็จุดเจ็ดห้าตันนะครับได้คำตอบออกมาละเรียบร้อยข้อหกถ้าต้นปีบริษัทมีข้าวสารห้าสิบตันนะครับอันนี้เขาบอกครึ่งปีแรกก็คือต้นปีนั่นแหละครับครึ่งปีแรกก็คือตั้งแต่เดือนมกราจนถึงเดือนมิถุนาครึ่งปีปีหนึ่งสิบสองเดือนครึ่งปีก็หกเดือนตั้งแต่เดือนมกราถึงเดือนมิถุนานี่เข้าใจเนาะต้นปีก็หมายถึงตั้งแต่เริ่มปีครับตั้งแต่เดือนมกรามีข้าวสารอยู่ห้าสิบตันมีข้าวสารห้าสิบตันหลังส่งออกไปแล้วนี่หลังส่งออกไปแล้วมีข้อมูลแค่ครึ่งปีส่งออกไปแล้วเท่าไหร่ครับ สี่สิบเอ็ดจุดแปดสองห้า เหลือเท่าไหร่ก็เอา สี่สิบเอ็ดจุดแปดสองห้า นี้มาลบ สี่สิบเอ็ดจุดแปดสองห้า มาลบเอาละเกิดอะไรขึ้นครับต้องเติมศูนย์เนาะโอเคให้ทศนิยมเท่ากัน ลบได้ไหม อันนี้ทิ้งเอาไว้เลยนะ น้องๆไปลองลบกันเอง คิดมาแล้วนะครับ จะเหลือ แปดจุดหนึ่งเจ็ดห้า ตันนะครับ น้องๆไปลองคิดดูนะ ใช่ไหมนะครับ ทิ้งเป็นคำถามไปให้ลองคำนวณดูนะครับ ว่า สองอันนี้ ลบกันแล้วได้คำตอบออกมา ตรงกับตัวนี้หรือเปล่านะครับ ฝากเอาไว้ให้น้องๆไปคิดด้วยนะครับสำหรับข้อหกนะครับ โอเค คำถามทั้งหกข้อเราได้คำตอบหมดแล้วนะครับ เอาไว้คราวหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งให้กันด้วยนะ ขอบคุณครับ